เอาครับนักเรียนวันนี้นะครับ ครูก็จะมาทำการเฉลยในแบบฝึกหัดในแต่ละข้อให้นักเรียนได้ได้ทำความเข้าใจกันนะครับ วันนี้ก็จะมาเฉลยต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือในแบบฝึกหัดข้อที่สองนะครับ แบบฝึกหัดข้อที่สองนะครับ โจทย์เขามีอยู่ว่า หก เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบด้วย y ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่งนี่คือสมการที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวกด้วย สอง วาย ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ สิบสาม นี่คือสมการที่สองนะครับ หลักการนะครับเวลาที่นักเรียนจะทำนะครับ นักเรียนสังเกตดูว่าสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรไม่เท่ากันเลยนะครับนะวิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ จากสมการที่หนึ่งนะครับ จากสมการที่หนึ่งนักเรียนลองดูนะครับว่าจะเอาอะไรเข้าไปคูณดีนะถ้าเริ่มจากสมการที่หนึ่งครูจะนำเอาสมการที่หนึ่งนั้นคูณตลอดทั้งสมการด้วยอะไรครับ คูณตลอดทั้งสมการด้วยสอง สองคูณกับหก x ยกกำลังสองได้ สิบสอง x กำลังสอง สองคูณกับ y ยกกำลังสองได้ลบสอง y กำลังสองได้สองลบสอง y ยกกำลังสอง สองคูณกับหนึ่งได้สองตั้งเป็นสมการที่สามนะครับทีนี้เราก็จะจับคู่เอาสมการที่สองกับสมการที่สามคู่กันแบบนี้นะครับ สังเกตเห็นนะครับว่าในสมการนี้มันค่อนข้างที่จะดูดูทำความเข้าใจได้ไม่ยากมากนะครับ สังเกตดูนะ ครูจะจับเอาสมการที่สองมาลบกับสมการที่สามนะครับ แบบนี้สองกับสามนะ ฉะนั้นสามลบกับสิบสองได้เลยครับสามลบกับสิบสองได้ลบเก้า x กำลังสอง สองลบกับลบสองก็คืออ้าวตกลงตกลงตกลงเป็นบวกหรือเป็นลบครับนักเรียน สังเกตดูดีๆ ถ้าลบด้วยลบมันจะกลายเป็นบวกจะมากขึ้น เพราะฉะนั้นสมการที่สองก็ต้องบวกกับอะไรครับ สมการที่สามนะครับ ดูดีๆนะ สมการที่สองบวกกับสมการที่สาม สามบวกสิบสองได้สิบห้าได้สิบห้า x กำลังสอง สองบวกด้วยลบสองก็คือสองลบสองก็หายไป ต่อไปสิบสามบวกกับสองก็เป็นสิบห้าแบบนี้นะครับ x กำลังสองก็เท่ากับสิบห้าส่วนสิบห้าเท่ากับตัดกันได้เลยครับ ได้หนึ่ง x กำลังสองมีค่าเป็นไงครับ x กำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่ง x เดียวก็จะมีค่าเท่ากับ x เป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้นะครับ ได้บวกลบหนึ่งเพราะมันจับการยกกำลังสองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็นำเอาแทนค่านะครับแทนค่า x เท่ากับ หนึ่ง และ x เท่ากับลบหนึ่ง ในสมการที่ จะหนึ่งหรือจะสองก็ได้นะครับในสมการที่ หนึ่ง นะครับในสมการที่หนึ่ง เมื่อ x เป็นหนึ่ง y x เป็นลบหนึ่งจะเป็นอย่างไรนะครับจาก หก x กำลังสองลบด้วย y กำลังสองเท่ากับหนึ่งเมื่อ x เป็นหนึ่งก็แทนค่าเข้าไป หนึ่งยกกำลังสองลบด้วย y กำลังสองเท่ากับหนึ่ง หนึ่งยกกำลังสองมีค่าเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณหกได้หก หกลบ y กำลังสองมีค่าเป็นหนึ่ง ลบ y กำลังสองก็มีค่าเท่ากับหนึ่งลบด้วยหก หนึ่งลบหกได้ลบห้า ลบ y กำลังสองเท่ากับลบห้า y กำลังสองก็เท่ากับอะไรครับเท่ากับห้า ฉะนั้น y เดียวก็เลยจะมีค่าเท่ากับบวกลบรากที่สองของ รูทรากที่สองของห้าแบบนี้นะครับ ในประการต่อมานะครับในประการต่อมานะครับดังนั้นเมื่อ x จะได้ว่าอะไรครับจะได้ว่า x เท่ากับหนึ่ง จะได้ y เท่ากับ รูทห้า และอะไรครับ y เท่ากับ ลบรูทห้า ได้สองคำตอบ ต่อมานะครับ ถ้าเราแทนค่าต่อนะครับถ้าเราแทนค่าต่อเอา x เท่ากับลบหนึ่งแทนเข้าไปนะครับ x เท่ากับลบหนึ่งแทนเข้าไป ลบหนึ่งกำลังสองได้ได้หนึ่ง หนึ่งคูณหกได้หก หกลบ y กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ลบ y กำลังสองก็เท่ากับหนึ่งลบหก หนึ่งลบหกได้ลบห้าลบ y กำลังสองเท่ากับลบห้า y กำลังสองก็เท่ากับ ห้า y เดียวก็เท่ากับบวกลบรากที่สองของอะไรครับห้า จะได้ว่าอะไร จะได้ว่า ถ้าหาก x เท่ากับลบหนึ่ง จะได้ จะได้อะไรครับจะได้ y เท่ากับ รูทห้า และ y เท่ากับลบรูทห้า จะมีอยู่นักเรียนสังเกตดูดีๆว่าจะมีจะมีสิ่งที่นักเรียนจะต้องเอาไปแทนค่าอยู่ทั้งหมดกี่กี่คำตอบครับ สามนะครับนั่นคืออะไรบ้างครับ x y มีค่าเท่ากับอะไรครับ x เป็นหนึ่ง y เป็นรูทห้า x เป็นหนึ่ง y เป็นลบรูทห้า และอะไรครับ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นรูทห้า และก็ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบรูทห้า ฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนจะต้องไปตรวจคำตอบมีทั้งหมดกี่คำกี่กี่กี่ตัวครับหนึ่ง สอง สามและอะไรครับสี่ นะครับความสามารถของนักเรียนนั้นจะต้องทำการตรวจคำตอบทั้งกี่สมการทั้งสมการที่หนึ่งและสมการที่เท่าไหร่ครับสมการที่สอง นะครับ ข้อต่อมาครับตรวจคำตอบ แทนค่า ทั้ง สี่คู่อันดับนี้ ทั้งสี่คู่อันดับนี้ ในสมการ ที่หนึ่ง และสมการที่อะไรครับ ที่สอง ว่าเป็นจริงหรือไม่ อ่ะไอการแทนค่านี้นะครับถ้าถ้าจะให้อาจารย์ทำให้ดูนะครับก็จะค่อยๆทำให้นะครับนะนะโดยนะครับลองหนึ่งกับรูทห้าดูนะครับ ทั้งสมการที่หนึ่งและสมการที่สองนะครับ ทั้งสมการที่หนึ่งและสมการที่สองนะครับจะค่อยๆทำให้ดู นะครับ x เป็นหนึ่ง y เป็นรูทห้า x เป็นหนึ่ง y เป็นรูทห้า ประมาณนี้นะครับ หนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งคูณหกได้หก หกลบห้า เท่ากับหนึ่ง หนึ่งเท่ากับหนึ่งได้คำตอบเป็นอะไรครับได้คำตอบเป็นจริง นะครับอันนี้หนึ่งตัวเลือกแล้วนะครับต่อไปนะครับ สามคูณกับ หนึ่งยกกำลังสองบวกกับสองคูณกับรูทห้าทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับสิบสาม หนึ่งกำลังสองก็คือหนึ่ง หนึ่งคูณสามได้สาม นะครับ รูทห้ากำลังสองได้ห้า ห้าคูณสองได้สิบ ได้ไหมครับสิบสามก็เท่ากับสิบสามได้คำตอบของสมการเป็นจริง ดังนั้นเราได้มาหนึ่งตัวครับคู่อันดับหนึ่งกับรูทห้าก็ทำให้สมการนั้นเป็นเป็นไงครับเป็นจริงนะครับ ต่อมานะครับลองนำหนึ่งกับลบรูทห้าแทนค่าเข้าไปดูนะครับ นักเรียนต้องนำทั้งสี่ตัวนี้แทนค่าเข้าไปดูก็จะพบว่าครับคำตอบที่ได้ออกมานั้นเป็นจริงต้องเป็นจริงทั้งสี่ตัว สี่ตัวสี่คู่อันดับนี้นักเรียนต้องแทนค่าเข้าไป นะครับเมื่อแทนค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ขอละไว้นะครับอาจารย์ก็จะละไว้นะครับ นะดังนั้น เมื่อนักเรียนตรวจสอบคำตอบแล้วถึงจะดังนั้นคำตอบของอะไรครับ ของระบบสมการคือข้อนี้มีกี่คำตอบครับ มีสี่คำตอบคือหนึ่ง รูทห้า หนึ่งลบรูทห้า ลบหนึ่ง รูทห้าและอะไรครับ และ ลบหนึ่งลบรูทห้าโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นการทำในข้อที่เท่าไหร่ครับข้อที่สองนั่นเอง